ค่ะ ชื่อคุณรุ่งนภาคำชลทานค่ะ
ครับ
ชื่อเล่นคุณลุงค่ะ
ครับวันนี้พี่ลุงมาเรียนหลักสูตรอะไรครับ
มาเรียนหลักสูตรคิ้วสามมิติหกมิติค่ะ
โอ้เยอะเลยนะฮะแล้วหลักสูตรนี้มีคุณท่านใดเป็นผู้สอนบ้างครับคุณลุง
ค่ะ อ๋อมีอาจารย์หลายท่านนะคะ อยู่ที่นี่
ฮะ
คุณครูหญิงค่ะครูดิน คุณครูการค่ะ แล้วแล้วก็
ครูเดือนใช่ไหมฮะ
คุณครูเดือนค่ะค่ะ
ครับอ่าครูทั้งสี่ท่านสอนเป็นยังไงบ้างฮะมาเรียนแล้ว
ค่ะสอนดีมากนะคะ สอนให้เราทำลายเส้นจนเราละเอียดนะคะเข้าใจก่อนที่เราจะไปขึ้นงานอาปากกาหรืองานเพ้นท์อย่างนี้นะคะ
ครับ ฮะ
ค่ะสอนสอนจนเราเข้าใจละเอียดเลยนะคะ
ครับแล้วคุณลุงเอ่อทราบข้อมูลข่าวสารของสถาบันเราจากสื่อใดล่ะฮะ
ค่ะจากสื่อทางอินเทอร์เน็ตอะนะคะ
ฮะ
ค่ะ
ได้ดูเปรียบเทียบสถาบันอื่นไหมครับ
ก็ก็เปรียบเทียบหลายสถาบันนะคะแต่เราก็ตัดสินใจว่าเราเลือกที่นี่ค่ะ
ฮะ ครับ
ค่ะ
แล้วพอมาเรียนแล้วประทับใจอะไรกับสถาบันของเราบ้างครับ
ค่ะค่ะก็ประทับใจค่ะ
ฮะ
ก็ทั้งตั้งแต่เริ่มต้นก็คือเขาให้การต้อนรับเราอย่างดีมากค่ะ
ครับ แนะนำด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะแนะนำทุกอย่างค่ะแล้วก็ครูอาจารย์ก็มีการสอนที่ทำให้เราประทับใจค่ะค่ะ
ครับผมสุดท้ายนี้อยากให้คุณลุงฝากถึงผู้ที่สนใจมองหาที่เรียนหน่อยครับ
ค่ะถ้าถ้าเราตัดสินใจมาเรียนที่ สถาบัน นี่นะคะ
ครับ
เราก็จะแบบว่าถือว่าเราจบออกไปอาจจะเป็นมืออาชีพอย่างดีเลยก็ได้ค่ะเพราะว่าคุณครูสอนให้เราให้เรามั่นใจแล้วก็กลับมาเรียนใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งคือจนกว่าเราจะเป็นจนกว่าเราจะมั่นใจในการเรียนจนจนกว่าเราจะออกไปทำงานได้เลยนะคะ
ครับผม ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณลุงมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ